และสำหรับวันนี้ยังมีประเด็นข่าวอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างเราไปติดตามพร้อมกันและหลังจากนั้นค่ะไปชมกันต่อในช่วงของข่าวชัดประเด็นจริง ที่วัดทุ่งแจ้งตำบลป่าเลาอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นายนิเวศน์ หาญสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายแพทย์ชัยวัฒน์ทองไหมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์นายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ไปทำการตรวจคัดกรองตรวจหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กับประชาชนในเขตพื้นที่หมู่ที่ห้าบ้านป่าแดงตำบลป่าเลาอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์หลังจากที่พบการติดเชื้อจากงานแต่งในพื้นที่แล้ว แปด คนและจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ได้มีการประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดเพื่อเป็นการป้องกันและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยนายนิเวศน์ หาญสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า โดยรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานในวันนี้เป็นการตรวจสอบผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ขอรถพระราชทานจากจังหวัดพิษณุโลกเข้ามาช่วยตรวจหาเชื้อกับประชาชนในพื้นที่ ด้านของนายแพทย์ชัยวัฒน์ทองไหมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าในพื้นที่ของหมู่ห้าบ้านป่าแดงตำบลป่าเลาพบผู้ติดเชื้อโควิดจากการจัดงานแต่งงานในพื้นที่รวม แปด รายจึงต้องมีการตรวจสอบว่าจะมีการติดเชื้อเพิ่มหรือไม่และการตรวจค้นหาเชื้อก็เพื่อกำจัดและควบคุมโรคอีกทั้งยังเป็นการสร้างความมั่นใจให้แก่ชุมชนซึ่งผลการตรวจก็จะออกมาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า กลุ่มถัดไปที่จะได้รับการฉีดก็จะเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุและกลุ่มโรคร่วม เจ็ด กลุ่มโรคที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ติดโรคแล้วมีอันตรายถึงชีวิตจึงอยากให้กลุ่มนี้ได้รับวัคซีนก่อนซึ่งจากสถิติกลุ่มนี้ถ้าได้รับวัคซีนถึงป่วยก็จะไม่หนักและไม่เสียชีวิตโดยสามารถลงชื่อฉีดวัคซีนได้ที่อสมหรือสามารถลงชื่อได้ที่แอปพลิเคชันหมอพร้อม
รถนะครับจากจังหวัด พิษณุโลกนะครับมาช่วยตรวจหาเชื้อกับประชาชนพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับบ้านป่าแดงนะครับเพื่อที่จะได้เป็นการระมัดระวังป้องกันแล้วก็เป็นการที่จะ ดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วก็ผู้ที่อยู่ในบริเวณข้างเคียงนะครับ
หมู่บ้านนี้จะมีการติดเชื้อเพิ่มมากกว่านี้ไหมหรือว่ามีใครติดเชื้อแฝงอยู่ในหมู่บ้านก็เลยจะมีการขอระดม ตรวจทุกคนที่เสี่ยงหรือสัมผัสใกล้ชิดนะฮะหนึ่งแหละก็เพื่อค้นหาเชื้อเพื่อที่จะ กำจัดหรือว่าควบคุมโรคให้อยู่นะฮะไม่ให้มีการแพร่กระจายเพิ่มขึ้นอันที่สองก็สร้างความมั่นใจให้กับชุมชนนะครับว่าได้รับการตรวจแล้วใครมีก็มารักษาใครไม่มีก็จะได้รู้ว่าตัวเองปลอดภัยแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ได้เน้นย้ำกับประชาชนว่าให้รักษามาตรการ มาตรการ New Normal นะฮะก็คือ ดี เอ็ม เอช ที ที เนี่ยไว้ต่อเนื่องอีกนะครับ